ยังอยู่กับการเมือง ประเทศไทยครับ
ว่าด้วยเรื่องโพล
การเมืองยุคโควิดเขารบกันเขาทำสงครามกันผ่านโพล
ผ่านโพลใช่ค่ะ
โพลก็คือผลการวิจัยนั่นแหละ
ผลการสำรวจความคิดเห็นพี่น้องประชาชนในช่วงระยะเวลาหนึ่งหนึ่งในประเด็นหัวข้อหนึ่งหนึ่งค่ะ
ว่ากันไปแล้วผมก็สงสารคนไทยนะนาทีนี้
ทำไมอ่ะ
หยิบหนังสือพิมพ์แต่ละฉบับขึ้นมา
ทำไมคะ
ไม่รู้จะยึดเอาสำนักไหนเป็นสรณะ
เอ้าเขามีความแตกต่างไงมันต้องเหมือนกันไง
อ่าดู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 เอากันอย่างนี้เอา
<laughs> เอาฉบับไหนก่อน
พาดหัวข่าวหน้าหนึ่งขอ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 งผู้จัดการ
โชว์เลยโชว์เลย อ่าผู้จัดการบอกแบบนี้ค่ะโพลเชื่อมั่นทีมเศรษฐกิจชุดเดิมหนุนลุงตู่อยู่ต่อชี้นฤมลยังมือไม่ถึง
สองประเด็นนะ
เออ
ประเด็นที่หนึ่งก็คือหนุนทีมเศรษฐกิจชุดเดิมอยู่ต่อ
อาจารย์สมคิดไง
สรุปก็คือพาดหัวข่าวของผู้จัดการเช้าวันนี้อ้างโพล ในที่นี้น่าจะเป็นซุปเปอร์โพลของดรนพดล
ค่ะ ค่ะ เชียร์ว่าอาจารย์สมคิดยังอยู่ต่อ
อ้างซุปเปอร์โพลว่า ชาวบ้านเขาหนุนทีมอาจารย์สมคิด
ส่วนอาจารย์แหม่ม
แล้วก็ยี้ชุด
อาจารย์แหม่มมือไม่ถึง
อาจารย์แหม่ม น่าจะมาจากซุปเปอร์โพลของ
อ่ะมาดูค่ายหนึ่ง
ดรนพดลแต่คราวนี้มาดูพาดหัวข่าวของไทยรัฐครับ
ฝากรับจากข่าว เออ
พาดหัวข่าวไทยรัฐโพลเชียร์ปรับใหญ่หนุนเขี่ยสองกุมารแน่แน่
เออมีต่อมีต่อ
เอาแค่นี้พอนอกนอกนั้นไม่เกี่ยว
อ๋อเหรอ ไม่เอาเหรอ
นอกนั้นไม่เกี่ยวนอกนั้นไม่เกี่ยว
อ๋อเหรอ
โพลเชียร์ปรับใหญ่หนุนเขี่ยสองกุมารเอ้า แสดงว่าแสดงว่าโพลของอีกสำนักหนึ่งเขาบอกต้องปรับใหญ่เขาไม่เอาทีมเศรษฐกิจชุดอาจารย์สมคิด
เขาไม่เอา ไม่เอาทีมอาจารย์สมคิด
หนุนให้เชียร์สองกุมารก็คือสนธิรัตน์อุตมะเขี่ยทิ้งเลยเขาอยากได้ทีมใหม่
เอออันนี้มาจากโพลไหน นิด้าโพล
ไล่ไปไล่มา
นิด้าโพลจับความได้ว่านิด้าโพลก็เป็นสำนักหนึ่งนะคะทีมไม่เอาอาจารย์สมคิดส่วนซูเปอร์โพลนี่เชียร์หนุนอาจารย์สมคิดไม่เอาอาจารย์แหม่ม
นิด้าโพลโอ้ อ่ะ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  โอเค ย้อนกลับไปดูกราฟิกของซุปเปอร์โพลนิดหนึ่ง
ค่ะ
ไปดูกราฟิกของซุปเปอร์โพลนะ
ค่ะซุปเปอร์โพลค่ะ
นะ ซุปเปอร์โพลนะดรนพดลกนิกาไปถามใจประชาชนที่วันนี้สองประเด็นใหญ่ๆ
อืม ค่ะ
ประเด็นถ้าเลือกตั้งวันนี้จะเลือกพรรคไหนพักไว้ก่อนนะ
อืม
แต่ว่าผมสนใจประเด็นนี้ความเชื่อมั่นของประชาชนต่อทีมเศรษฐกิจชุดใหม่ของพรรคพลังประชารัฐ
ของ อืม
ปรากฏว่า หกสิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์
แย่กว่าทีมเดิมค่ะ
หมายถึงทีมเศรษฐกิจชุดใหม่
ค่ะที่จะเข้ามา
แย่กว่าทีมเศรษฐกิจชุดเดิม
แย่กว่าทีมอาจารย์สมคิดว่างั้นเถอะ
หมายความว่าทีมอาจารย์แหม่ม
เขาไม่เอา
แย่กว่าทีมอาจารย์สมคิด
คือเขาไม่เอาทีมใหม่เขาจะเอาทีมอาจารย์สมคิดเออ
นี่ว่ากันตามนี้นะ
อ่ะตามโพตามโพ
ขณะที่อ่ะคราวนี้ไปดูกราฟิกของ
นิด้าโพ
นิด้าโพล
อืม
สุดยอดเลย
ค่ะ
นิด้าโพลอ่านะฮะนะฮะนิด้าโพลนะไปดูกราฟิกของนิด้าโพลนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ไปอีกหนึ่งกราฟิกกันนะฮะ
อืม
ไปดูนิด้าโพลนะ
ค่ะ
เอาละครับ โฟกัสไปทีละบล็อกนะฮะ
อืม
บล็อกแรกควรปรับครม.หรือไม่
ค่ะ
โฟกัสไปที่บล็อกบนสุดควรปรับครม.หรือไม่
สี่สิบสามจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ควรปรับทั้งคณะ
ฟังอีกทีนะฮะ
อืม
ทศยมตัดทิ้งก็ได้จำได้ง่ายๆ
ค่ะ
สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ควรปรับทั้งคณะครม.
ปรับหมด
สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ปรับบางตำแหน่ง
สิบหกเปอร์เซ็นต์
ยังไม่ถึงเวลาปรับ
สังเกตนะสังเกตนะ
อืม
สังเกตนะนิด้าโพลบอกว่าเสียงข้างมาก
อืม
สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ควรปรับครม.ทั้งคณะหมายความว่านายกไปด้วยเหรอ
ปรับหมด ยกเครื่องเลย
นายกไปด้วยเหรอ
อ้าว เออ ใช่
ไม่รู้สิ
อ้าว
สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ควรปรับบางตำแหน่งคราวนี้ไปดูคำถามที่สองนะ
อืม ค่ะ
ควรปรับดร.อุตมะออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการคลังหรือไม่
สี่สิบสี่จุดเจ็ดหก ควรปรับค่ะ
สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ไม่ควร
สิบสี่
และ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไม่แน่ใจ
เมื่อถามว่าควรปรับนายสนธิรัตน์ออกจากรมว.พลังงานหรือไม่
สอดคล้องกันเลยค่ะ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ บอกว่าควรปรับ
สามสิบหกเปอร์เซ็นต์
ไม่ควร สิบเก้า
สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ยังไม่แน่ใจ
ผมเอาแค่นี้ก็พอ
อืม
ผมเอาแค่นี้ก็พอเอาอัน
เอาอันสุดท้ายไหมอาจารย์แหม่ม
ไปที่ล่างสุดเลย
อืม
ความเหมาะสมกับตำแหน่งหัวหน้าทีมเศรษฐกิจของพรรคพลังประชารัฐ ของโฆษกก็พูดง่ายๆเขาถามว่าอาจารย์แหม่มดร.นฤมลเหมาะสมที่จะเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจชุดใหม่หรือไม่
อาจารย์แหม่ม เป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ ค่ะ สี่สิบสี่จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ บอกไม่เหมาะสม สามสิบสองจุดสี่ห้า บอกว่าเหมาะสม อีก สิบเจ็ด บอกว่าไม่แน่ใจ
ตกลงจะให้ผมเชื่อผู้จัดการหรือเชื่อไทยรัฐ
เออ
ตกลงประชาชนควรยึดซุปเปอร์โพลหรือยึดนิด้าโพลดังนั้นเราจะต่อสายไปที่
ค่ะ ตอนนี้เราไปกันที่อาจารย์สุวิชาเป้าอารีนะคะ ผู้อำนวยการสำนักนิด้าโพลกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ฮะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับคุณดนัยสวัสดีครับคุณมรรัตน์ครับ
อาจารย์อาจารย์ต้องสงสารผมมากๆนะผมติดตามข่าวสารแล้วผมก็สับสนอลหม่านอ่านพาดหัวผู้จัดการยึดซุปเปอร์โพลอ่านพาดหัวไทยรัฐยึดนิด้าโพลมัน
ครับ
อืม
ไปคนละทาง
เชื่ออันไหนดีเนี่ยงงสับสน
ตกลงตกลงจะบอกกับสังคมอย่างไรดียึดอะไรเป็นสรณะดีฮะ
จริงๆก็ก็เชื่อได้ทั้งสองฝั่งแหละนะครับ
อ้าว
อ้าว
เพราะว่า
อ้าว
<coughs> เออของของผม
อ่ะฟังต่ออืม
ครับผมคือโพลเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เอ่อตอนเก็บเนี่ยคือผมผมมองว่ารัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีทั้งหลายเนี่ยนะครับ คือคนของประชาชน ฉะนั้นผม ผมถามหมดนะครับ ทุกคนนะครับไม่ไม่ได้แบ่งว่าถามเฉพาะคนที่สนับสนุนพรรคพลังประชารัฐ
อืม อืม
ค่ะ
ฮะ
นะครับ
ฮะ
นี่ขอถ้าผมจะไม่ผิดของอาจารย์นพดลแกจะมีแกจะมีถามว่าของคนที่สนับสนุนพรรคพลังประชารัฐถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อืม
โอ้ครับครับครับหมายถึงหมายถึงในผลโพลของอาจารย์นพดลนั้นโฟกัสไปที่
นะครับ
ติ่งพลังประชารัฐไปที่ติ่งลุงตู่ว่ากันอย่างนั้นเถอะถูกไหมฮะโฟกัสไปที่กลุ่มนั้น
ใช่ครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเมื่อเมื่อรู้สึกโพลก่อนนะมั้งครับแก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 เน้นที่ที่ตัว ผู้สนับสนุนพรรคพลังประชารัฐนะครับแต่ของผมเนี่ยผมถามทั่วแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไปดูเปอร์เซ็นต์จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกันนะโดยเฉพาะเปอร์เซ็นต์เรื่องของการสนับสนุนพรรคการเมืองนี่ก็ใกล้เคียงกันมาก
อืม
นะครับในหลายๆอย่างนะครับ
อืม เอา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  เอาไปกันที่ไปกันที่คำถามแรกของของของอาจารย์สุวิชาก่อน
อืม
ไปถามว่าควรปรับครม.ไหม ปรากฏว่า สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ควรปรับทั้งคณะ
อืม
คำว่าทั้งคณะหมายความว่านายกลุงตู่ไปด้วยหรืออย่างไรครับ
ค่ะ แปลว่ายังไงคะ
ปรับทั้งคณะปรับทั้งคณะก็หมายความว่าก็คือรื้อใหม่หมดเลยก็ไม่ได้หมายว่าให้ก็ไม่ได้หมายว่าบางคนจะต้องถูกถูกเอาออกจากตำแหน่งนะ
ฮะ
ปรับทั้งคณะหมายความว่ามันก็คือรื้อรื้อยกแผงอะ ก็คือบางคนอาจจะอยู่ผิดที่ผิดทางก็ย้ายไปให้มันถูกทางซะนะครับหรือแม้กระทั่งเอ่ออะไรล่ะบางคนที่คิดว่าไม่ควรอยู่ก็ให้ออกไปซะนะครับ
อืม
แล้วใครเอาคนที่ควรอยู่เข้ามาแทนก็คืออาจจะมีการสับไพ่ใหม่หมดนะครับแต่ผมเชื่อว่าสับไพ่ยังไงมันก็มันก็เล่ามันก็ไพ่ไพ่สำรับเดิมนะ
ถูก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 ก็ในเมื่อนายกคนเดิมถ้านายกยังคนเดิมโครงสร้างอำนาจก็ยังเป็นโครงสร้างเดิมจะปรับครม.
ใช่ครับ
อย่างไรมันก็ไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิมแค่เปลี่ยนชื่อเท่านั้นเองถูกไหม
ครับผม ครับผมปรับทั้งคณะมันก็คือปรับใหญ่ครับคุณดนัยคือปรับใหญ่นะครับคือไม่ใช่แค่
มองในเชิงรัฐศาสตร์นะ โอเค โอเค
ตำแหน่งสามสองสามตำแหน่งที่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 เป็นที่ลือกันในสังคม
โอเคที่เป็นข่าว
อืมไม่ใช่เฉพาะกลุ่มอืม
นะครับผมไม่ใช่แค่นั้น นะครับ
และและก็ไม่ได้หมายความว่าทั้งคณะไม่ได้หมายความว่านายกไปด้วยไม่ใช่แค่รื้อยกแผงเฉยๆ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ได้ความหมายอย่างนั้นครับ
อืมนายกยังอยู่อืม
ความหมายคือคือปรับใหญ่นะครับปรับทั้งคณะคือปรับใหญ่
นี่น่าตั้งข้อสังเกตนะ
นะครับ
สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ควรปรับทั้งคณะรื้อยกแผง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับผม
ควรปรับบางตำแหน่งแสดงว่า เกือบจะเป็นฉันทานุมัติของสังคมกระมังที่เห็นว่ามันถึงเวลาต้องปรับครม.กันได้แล้วล่ะถูกไหม
ต้อง ใช่ครับถึงเวลาต้องปรับครม.ครับ
ถ้าเอา สี่สิบสาม
ก็
บวก สามสิบเก้า นี่โอ้โห เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะอาจารย์
ควรปรับไง
ใช่ครับผมครับผมแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
จะปรับใหญ่ปรับส่วน
แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะปรับเล็กปรับใหญ่เท่านั้นเอง
ครับ
ค่ะ อาจารย์ครับปรับใหญ่ของอาจารย์นี่คือหมายถึงว่าสิบกว่าตำแหน่งอัพใช่ไหมคะ
ครับผม
ไม่ใช่แค่สี่ห้าตำแหน่งหรือเปล่าคะ
ผมไม่ใช่สี่ห้าตำแหน่งคือคือปรับบางคณะเนี่ยอาจจะเป็นประมาณสี่ห้าตำแหน่งที่เป็นข่าวอยู่เนาะ
ค่ะ
ที่เราว่ามีกระทรวงนู้นกระทรวงนี้นะครับว่าใครจะรอดไม่รอดอะนะครับ
ห้าห้า ห้าห้า
ค่ะ
จริงๆปรับปรับบางตำแหน่งมันอาจจะเกี่ยวพันกับเรื่องของภายในพลังประชารัฐเองก็ได้ก็เป็นไปได้นะครับนะแต่ปรับทั้งคณะคือคือทุกพรรคมาทุกพรรคมาคุยกันใหม่
ห้า ห้า
อ๋อ
อาจจะต้องเริ่มต้นกันใหม่มานั่งเกลี่ยเก้าอี้กันใหม่เอาตัวคนคนในคนออกคน
อืม
อ๋อ
เข้าหรือสลับเก้าอี้ก็แล้วแต่นะครับก็คือนั่นคือการปรับใหญ่ปรับทั้งคณะ
ครับ ครับ
ค่ะ
โอเค
นะครับแต่ยังไงก็ตามนายกก็ยังคงชื่อประยุทธ์เหมือนเดิมครับ
โอเคครับครับ อาจารย์ถามด้วยไหมครับว่า สถานะของนายกประยุทธ์เนี่ยนะครับในสถานการณ์ณขณะนี้เนี่ย
ครับ
เขาอยากให้เปลี่ยนหรือไม่อยากให้เปลี่ยนอย่างไรหมายถึงเสียงข้างมากนะฮะอาจารย์
เออคือเรามีเรามีเราเราไม่ได้ถามเรื่องนั้นแต่เราถามเรื่องครั้งอาทิตย์ก่อนนู้นเรื่องความไอ้ความนิยมทางการเมืองนะครับว่าคุณยังหนุนใครเป็นนายกอยู่นะครับก็สูงสุดเอ่อก็คือไม่สูงสุดนะจริงๆสูงสุดคือไม่เลือกใครเลย
ครับ
สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าถามตัวตัวที่ชี้ที่ตัวบุคคลเนี่ยสูงสุดก็คงเป็นพลเอกประยุทธ์อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอเค
ค่ะ
ก็คือหนึ่งในสี่
โอเค
นะครับหนึ่งในสี่
หนึ่งในสี่
โอเคหมายความว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่สำรวจความนิยมทางการเมืองในแง่ของพรรคในแง่ของตัวบุคคลปรากฏว่าในแง่ของตัวบุคคล
ครับ ครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลมๆอาจารย์บอกว่า
ครับ
ไม่เห็นใครไม่เลือกใครยังไม่เห็นใครเป็นทางเลือกที่ดีถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ครับผมครับถูกต้องครับ
และถัดไปจึงเป็น จึงเป็นเรตติ้งของนายกลุงตู่ได้มายี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
มันสะท้อนว่ามันสะท้อนว่าในทางการเมืองนาทีนี้ประชาชนไม่มีทางเลือกไม่มีตัวเลือกแล้วนะถูกไหมฮะ
ครับถูกต้องครับ ก็คือคือประชาชนผมว่าประชาชนเขาเขาถอยมานะสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็คือก็คือหมายความว่าเขาไม่มั่นใจ
ว่าเว ฮะ
นะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยสำรวจครั้งหนึ่งเมื่อเดือนธันวานะครับคุณดนัยน่าจะจำได้นะครับ
ฮะ ฮะ ฮะฮะ ฮะ
ธันวาหกสองนะครับ
ครับครับ
ตอนนั้นเนี่ยคนที่บอกว่าไม่เลือกใครเลยมันมีเพียงแค่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
โอ้
นะครับมีแค่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แต่คราวนี้ขึ้นไปถึง
กระโดดขึ้นมาขนาดนี้เลยเหรอ
สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
โอ้
ขึ้นไปสิบสี่จากสิบเจ็ดอืม
แล้วคนคนถอยมาหมดเลยไม่ชักไม่มั่นใจว่าใครควรเป็นนายกกันแน่
ขึ้นมาเป็นสี่สิบสี่สี่สิบสี่เลยฮะ
แต่อย่างก็ตามก็ยังมีแฟนคลับมี
ค่ะ
เอฟ ซี ของพลเอกประยุทธ์นะนะประมาณ
ห้า
ค่ะ
ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เขายังคงเหนียวแน่นอยู่เพราะครั้งก่อนพลเอกประยุทธ์ได้ยี่สิบสามครั้งนี้ได้ยี่สิบห้า
ห้า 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 ห้า
ผมว่าตรงนี้คือ
ค่ะ
ห้า
คือจำนวน เอฟ ซี ของพลเอกประยุทธ์ละ
ครับครับ
อืมนิ่งๆ อืม
มันสะท้อนอย่างหนึ่งก็คือสถานการณ์ขณะนี้เป็นช่วงที่ฝ่ายการฝ่ายฝ่ายค้านอ่อนแออย่างถึงที่สุดเลยถูกไหมฮะ
จะเรียกอย่างนั้นก็ได้นะครับเพราะขนาดขนาดพรรคอนาคตใหม่ซึ่งเคยชนะพลเอกประยุทธ์เมื่อเดือนธันวานะครับได้สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ฮะ ฮะ
คราวนี้พอพอมาคราวนี้เนี่ยพรรคอนาคตใหม่เนี่ยคะแนนหายงวบเลย
โอเค
นะครับก็คือก็คือพอว่าเป็นก้าวไกลรับเนี่ยนะครับมันเหลือเพียงแค่
ครับ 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 ครับ
สิบสามเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับจากสามสิบเหลือสิบสาม
ครับ ครับ
คะแนนของธนาธรเคยได้สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ โอเค
ก็เหลือเพียงแค่สามเปอร์เซ็นต์
โอเค
โอ้
แต่พลเอกประยุทธ์ยังคงที่อยู่ประมาณยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
โอเค ครับ
อืม
สรุปก็คือเรตติ้งนายกลุงตู่นี่นิ่งเลยนะฮะ
อืม
นิ่งครับยังนิ่งอยู่ครับก็คือ
ขณะที่
เอาเป็นว่าเอาว่าถ้าถ้าเอาตัวบุคคลเนี่ยถ้าเราไม่นับคนที่ไม่เลือกใครเลยตัวบุคคลเนี่ยพลเอกประยุทธ์ยังนำ
โอเค
อ๋อ ตัวบุคคล
แล้วก็นำขาดด้วยโอเค
แล้วก็นำขาดด้วยครับเพราะอันดับสองคุณหญิงสุดารัตน์ได้แค่แปดเปอร์เซ็นต์
ครับ โอเค
ทิ้งห่างเยอะอืม
ครับครับทีนี้ทีนี้เอาละกลับมาครั้งนี้ครั้งนี้นอกจากถามว่าควรปรับครม.หรือไม่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ควรปรับทั้งคณะ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ควรปรับบางตำแหน่งเมื่อถามว่าควรปรับดร.อุตตมะออกจากรมว.คลังหรือไม่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ควรปรับออก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่ควรปรับออก ตรงนี้ตรงนี้ ไส้ในของผลโพลเนี่ยมีอะไรที่ขยายความได้มากกว่านี้ไหมครับ อาจารย์ฮะ
เอางี้กันนะครับไส้ในของผลโพลก็คือจะคือมีมีอย่างนี้ครับว่า กลุ่มคนที่ต้องการให้ คุณอุตมะคุณอะไรนะคุณสนธิรัตน์ใช่ไหม
สนธิรัตน์ค่ะดรสุวิทย์
ใช่ครับ
เออแล้วก็คุณสุวิทย์นะครับดรสุวิทย์เนี่ยนะครับกลุ่มคนที่ต้องการให้สามท่านนี้ยังคงอยู่ในตำแหน่งต่อ
อืม
<coughs> ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเอาที่อยู่ในตำแหน่งต่อนะครับไม่ไม่ไม่ปรับออกนะ
ค่ะ อยู่ให้อยู่
ฮะฮะ
ส่วนใหญ่คือกลุ่มเมนหลักที่สนับสนุนลุงตู่ครับ
เพราะ
อ๋อครับครับครับ
อ๋อ
ติ่งลุงตู่ขนานแท้เขาจะหนุนอุตมะเขาจะหนุนสนธิรัตน์
ก็คือกลุ่ม กลุ่มอายุ หกสิบปีขึ้นไป กลุ่มค่ากลุ่มหกสิบปีขึ้นไปนะครับกลุ่ม
อืม
หกสิบขึ้น
ข้าราชการ
อืม
ภาคกลางอืม
นะครับ
อืม
แล้วกลุ่มพ่อบ้านแม่บ้านเกษียณอายุประมาณนี้ครับแล้วก็อาจจะรวมถึงกลุ่มพวกสี่
อืม
สี่หก สี่หกปีขึ้นไปด้วยบางส่วน
อืม
บางส่วน
ก็คือก็คือสี่หกปีส่วนใหญ่ก็จะเลือกครั้งนี้แต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันอาจจะไม่เท่าหกสิบปีขึ้นไป
ค่ะ
โอเค
อืม
สรุปก็คือกลุ่มที่เป็นติ่งลุงตู่ขนานแท้เนี่ยเขาจะหนุนหลังอุตมะหนุนหลังสนธิรัตน์ประมาณนี้นะฮะ
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
แต่แต่นี่โดดลงมาที่ประเด็นสุดท้ายสุดยอดเลยอาจารย์
อืมถามเรื่องอาจารย์แหม่ม
เมื่อถามเรื่องอาจารย์แหม่มดรนฤมลนะฮะ เหมาะสมที่จะเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจชุดใหม่ของพลังประชารัฐหรือไม่ปรากฏว่า สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไม่เหมาะสม สามสิบสองเปอร์เซ็นต์
อืม
เห็นว่าเหมาะสมให้ตรงนี้ไส้ในเป็นอย่างไรตรงนี้น่าขยายความนะ
ตรงนี้ส่วนใหญ่ถัวเฉลี่ยไปเหมือนๆกันเลยนะครับก็คือว่าก็คือมองว่าไม่เหมาะสมจะ
ฮะ
อืม
ถ้าถ้าถ้าดูอะไรที่น่าสังเกตนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ที่มองว่าไม่เหมาะสมมากที่สุดเลยคือถ้ามองในภูมิภาคก็คือคนกรุงเทพ
อืม
อ๋อคนกรุงเทพไม่เอา
คนกรุงเทพไม่เอาหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์บอกว่าไม่เหมาะสมทั้งที่ถัวเฉลี่ยมีแค่สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์บอกไม่เหมาะสม
ค่ะ อ๋อคนกรุงเทพส่วนใหญ่อืม
อืม
แต่คนกรุงเทพส่วนใหญ่หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์บอกไม่เหมาะสมนะครับแล้วก็
อืมอืม
ที่น่าสังเกตอีกก็คือกลุ่มคน อายุประมาณสักยี่สิบหกถึงสามสิบห้านะครับเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็บอกไม่เหมาะสมนะครับ
โอ
อืม้
คุณ
แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องเพศเนาะ
อืม
ค่ะ
เพศชายส่วนใหญ่จะบอกไม่เหมาะสมนะครับ
ครับ
เกินครึ่งหนึ่งห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป
อืม
ครับ
นะครับ แล้วก็นอกนั้นแล้วก็อ้อพวกนักธุรกิจทั้งหลายเจ้าของ
อืม
ก็ไม่เหมาะสม
ธุรกิจอาชีพอิสระก็บอกห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็บอกไม่เหมาะสม
ก็ไม่เอา
เกินครึ่งด้วย
ก็ไม่เอา
รวมถึงผู้ที่จบปริญญาตรีขึ้นไปนะครับก็บอกว่า
ก็ไม่เอา
เอ่อไม่เหมาะสม
โอ้เกือบทุกกลุ่มแล้วนะเนี่ย
โอ้โห ตายละ
ทั้งกลุ่มอายุที่แบบเจนกลางๆ
ตายละเดี๋ยวผมทวนอีกทีนะอาจารย์ผมผมทวนอีกทีนะคนกรุงเทพไม่เอาอาจารย์แหม่ม
หกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับผม
คนอายุ ยี่สิบหกถึงสามสิบห้า ไม่เอาอาจารย์แหม่ม
เกินครึ่ง
ถูกต้องครับ
นักธุรกิจภาคธุรกิจเอกชนไม่เอาอาจารย์แหม่ม
อืม
ครับผม
เพศชายผู้ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่ไม่เอาอาจารย์แหม่ม
เกินครึ่ง ค่ะ
ครับ
เอ่อคนที่มีวุฒิการศึกษาตั้งแต่ปริญญาตรีขึ้นไปไม่เอาอาจารย์แหม่ม
แล้วก็พวกจบปริญญาตรีขึ้นไปครับ
อืม
ครับคือคือส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ไม่เอาทั้งนั้นเพียงแต่ว่าเอาไอ้ที่เกิน
ตก
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมพูดนี่คือพวกเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อเกินครึ่งอ๋อ
ห้า
เพราะถัวเฉลี่ยเนี่ยถัวเฉลี่ยของที่
แต่ส่วนใหญ่คือไม่เอาอยู่แล้วอืม
ห้า
ไม่เอาอาจารย์แหม่มเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคุณดนัย
ค่ะ
แต่ว่าที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ยคือกลุ่มที่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งนั้นเลย
ค่ะ
ตกลงตกลงตกลงกลุ่มที่เอาอาจารย์แหม่มเป็นคนกลุ่มไหนกันแน่เท่าที่
อาจารย์
แยกธาตุดูแล้วเนี่ยกลุ่มที่เอาอาจารย์แหม่ม
ถ้าดูแล้วนะครับ เออ ผมดูแล้วส่วนใหญ่ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่เอานะ <laughs> นะ
อ๋อคือผลโดยรวมเฉลี่ย
เอา
ด้วยความเคารพ
ส่วนใหญ่ไม่เอา
เอาเอาเอา
นะครับ
อาจารย์แล้วมีมีถามต่อไหมแล้วเขาจะเอาใคร
ผมก็ลองอย่างนี้ นะครับ เขาไม่ได้บอกว่าเอาใครครับเขาเพียงแต่บอกว่าให้เหตุผลว่าอาจารย์แหม่มเนี่ยยังประสบการณ์ไม่พอ
เออไม่เอาอาจารย์แหม่มด้วยแล้วก็ต้องปรับทีม
อืม อืม
ของอาจารย์สมคิดออกอีกอืม
ก็อ่าใช่ครับก็คือก็คืออาจารย์วิทย์ส่วนใหญ่ก็คะแนนก็สูสีกันนะแต่ผมผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบอกตรงๆนะผมว่าตอนผมทำโพลเนี้ยผมไม่คิดว่า ผมไม่คิดว่าคะแนนที่คนจะหนุนเอ่อใครละอาจารย์อาจารย์อุตมะนะครับดรสุวิทย์แล้วก็คุณปฏิรักษ์เนี่ย จะสูงขนาดนี้เพราะผมคิดว่าน่าจะน่าจะต่ำนะครับแต่กลับกลายว่าสูงถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าถือว่าสูงทีเดียวพอ
อืม อืมอืมอืม โอเค
อืม
ฉีกออกมาถึงได้รู้อ๋อกลุ่มหนุนลุงตู่ทั้งนั้นเลยที่หนุน
ค่ะ
โอ้ครับ
สอดคล้องก็อยากให้ปรับครม.ไงอืม
โอเค
อืม
โอเคพอเห็นภาพพอเห็นภาพอาจารย์ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ฮะ
ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์สุวิชาค่ะ
ครับครับ ครับสวัสดีครับผม
ค่ะดรสุวิชาเป้าอารีนะคะเป็นผอ.นิด้าโพลค่ะ